สวัสดีค่ะนีน่าเองนะคะนีน่าจาก ninabeautyworld ค่ะ วันนี้นะคะนีน่าจะมารีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์นะคะในกลุ่มของ whitening นะคะก็คือช่วยเรื่องความกระจ่างใสของผิวนะคะ ดังนั้นสาวๆคนไหนที่มีปัญหาในเรื่องความหมองคล้ำนะคะ สีผิวไม่สม่ำเสมอมีรอยฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆนะคะก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ที่วันนี้นีน่าจะมารีวิวให้ฟังกันได้ค่ะซึ่งผลิตภัณฑ์วันนี้ที่น่าจะนำมารีวิวนะคะไม่ใช่ผลิตภัณฑ์อื่นไกลค่ะเป็นกลุ่มเดียวกับที่นีน่าเคยนำมารีวิวเล็กๆเป็นมินิรีวิวบน Facebook แล้วนะคะนี่ค่ะติ๊งคุ้นหน้าคุ้นตากันไหมเอ่ยนี่คือ RJK Multi Whitening นะคะเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่นีน่าบอกตอนแรกเลยว่าช่วยในเรื่องความกระจ่างใสของผิวหน้านะคะรอยหมองคล้ำต่างๆนะคะซึ่งตัว RJK เองเนี่ยได้ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดมานี่เลย ชื่อเต็มๆของเจ้าสิ่งนี้นะคะคือ Multi Whitening Day and Night Cream ค่ะจะบอกว่าเป็น2ตัวนี้รวมตัวกันฟลุป มาอยู่ในขวดเดียวขวดนี้นะคะจะบอกว่าเหมือนได้คือซื้อขวดเดียวได้2คุณสมบัติเขาบอกซื้อ1ได้2เห็นป่ะชัดเจนมากๆนะคะซึ่งนีน่าจะไม่เอามารีวิวไม่เอามาแชร์บอกต่อก็กระไรอยู่นะคะเพราะว่าเป็นสิ่งที่นีน่าเคยใช้เองแล้วก็เคยนำมารีวิวแล้วนะคะดังนั้นวันนี้จะมารีวิวเจ้าสิ่งนี้ให้ทุกคนได้ดูกันค่ะว่ามีข้อดียังไงนะคะแล้วก็ใช้ง่ายขนาดไหนนะคะไปชมกันเลยค่ะเขาบอกเจ้าตัวนี้นะคะเป็นเทคโนโลยีที่ชื่อว่า 4D Whitening Complex นะคะซึ่ง 4D ก็คือ 4 มิติถูกปะ4 มิติมีอะไรบ้างนะคะอย่างแรกค่ะคือนวัตกรรมนะคะสารสกัดจากธรรมชาตินะคะเป็นการผสานกันนะคะทั้งหมดเลยนะคะอย่างที่2ค่ะคือเป็นการลดการสร้างเม็ดสีเมลานินนะคะแล้วก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวของเราอย่างอ่อนโยนนะคะทำให้ผิวเนี่ยดูมีสุขภาพดีนะคะดูระเรื่อระเรื่อนะคะแล้วก็ดูกระจ่างใสค่ะอย่างที่3ค่ะคือช่วยในเรื่องการปรับสีผิวนะคะแล้วก็ลดรอยฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆนะคะอย่างที่4สำคัญมากมายค่ะเพราะว่าในเจ้าสิ่งนี้นะคะแอบแกะให้ดูเลย นี่มี2ฝั่งค่ะคือจะมีตัว day cream แล้วก็ตัว night cream นะคะอย่างที่น่าบอกว่าได้ 2 in 1 นะคะตัว day cream เนี่ยก็จะเป็น SPF 40 PA 3 บวกนะคะก็ช่วยปกป้องแสงแดดด้วยนะคะส่วน night cream นะคะจะช่วยในเรื่องการฟื้นฟูนะคะแล้วก็ซ่อมแซมพวกเซลล์ผิวนะคะที่เสื่อมสภาพไปนะคะแล้วก็ช่วยเร่งหรือกระตุ้นนะคะการสร้างเซลล์ผิวใหม่ในตอนกลางคืนค่ะก็ถือว่าเป็น 4D Whitening Complex อยู่ในเจ้าตัวนี้ตัวเดียวนะคะเจ๋งเลิศมากมายนะคะแล้วอย่างต่อไปที่นีน่าว้าวมากๆนะคะนั่นก็คือ Packaging ค่ะอันนี้สำคัญมากๆนะคะ Packaging หรือบรรจุภัณฑ์ของ RJK Multi Whitening Day and Night Cream ตัวนี้นะคะเรียกว่า Double Airless System ค่ะมีข้อดี 3 อย่างค่ะอย่างแรกเลยคือ Hygienic Pumping นะคะคือตัวหัวปั๊มของมันเนี่ยจะช่วยปกป้องสารสำคัญให้ยังคงความสดใหม่นะคะก็คือไม่สัมผัสโดนกับอากาศนะคะ ซึ่งก็จะช่วยในเรื่องคงคุณภาพของสารสำคัญต่างๆนะคะ ที่อยู่ในเนื้อครีมค่ะ อย่างที่2นะคะ ข้อดีก็คือ non irritation นะคะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะลดปริมาณสารกันเสียที่ใช้ทำให้โอกาสการเกิดการแพ้นะคะ จะน้อยลงมากๆสำหรับผู้ใช้ค่ะ ข้อดีอย่างที่3นะคะ คือการเซฟค่ะ สามารถกำหนดปริมาณของการใช้ในแต่ละครั้งได้อย่างพอเหมาะนะคะ เพราะว่าเป็นหัวปั๊มนะคะ แล้วก็ตัวเราเองเนี่ยสามารถใช้ครีมได้จนหมดจนหยดสุดท้ายเลยค่ะ คราวนี้เรามาดูวิธีการใช้กันบ้างนะคะ หลังจากนี้หน้าล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ลงตัวเจ้าตัวเซรั่มตัวนี้นะคะ เป็นลายเดียวกันหรือกลุ่มผลิตภัณฑ์เดียวกันนั่นเอง นั่นก็คือ Multi Whitening Serum นะคะ ถ้าเป็นตอนเช้านะคะ นีน่าก็จะใช้เจ้าตัวหัวปั๊มสีขาวตัวนี้นะคะ ให้ดูเนื้อกันเลย คือมันดีตรงที่ว่ามันแยกออกเป็น2หัวปั๊มนะคะ เราไม่ต้องปั๊ม2อันนะคะ อันนี้ก็คือเป็น สำหรับ day cream นะคะ ทาให้ทั่วไปหน้าเลยค่ะ เดี๋ยวนี้จะแยกเป็น2ฝั่งนะ ฝั่งนี้จะเป็น day cream นะคะ เจ้าตัวนี้อย่างที่บอกว่ามี SPF 40 แล้วก็ PA 3+ ด้วยนะคะ ทาให้ดูครึ่งหน้า จะเห็นว่าเจ้าตัวนี้นะคะ ตัวเนื้อครีมเนี่ยไม่เหนียวเหนอะหนะเลย พอทาเสร็จปุ๊บ ตอนนี้คือ แห้งเลยอะ คือยังมีความชุ่มชื่นอยู่นะคะ แต่ว่าก็แห้งสนิทไปกับผิวนะคะ ดังนั้นเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่ต้องทาครีมกันแดดแล้วนะคะ แล้วก็สามารถแต่งหน้าต่อได้เลยนะคะ คราวนี้มาดู night cream กันบ้างค่ะ เดี๋ยวข้างนี้จะสาธิต night cream ให้ดูนะคะ เจ้าตัว night cream นะคะ ก็จะเป็นหัวปั๊มสีชมพูนะคะ ปั๊มให้ดูเลย ปึ๊บ texture ของตัว night cream นะคะ จะออกแบบมีความใสหรือมีความเป็นเนื้อเจลมากกว่านะคะ เนื่องจากว่าไม่มีส่วนผสมของสารกันแดดนะคะ ทาเลย จะรู้สึกว่าสำหรับเองเนี่ยรู้สึกว่าตัว night cream เนี่ยจะเกลี่ยค่อนข้างง่ายกว่านะคะ เนื่องจาก texture จะค่อนข้างแบบ smooth แล้วก็มีความเป็นเจลมากกว่า ลองจับดูสองข้างนะคะ รู้ทันทีนะคะว่าด้าน night cream เนี่ยจะให้ความชุ่มชื่นมากกว่า ซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าเวลาเรานอนเนี่ยเราต้องการ การบำรุงอย่างล้ำลึกนะคะ อย่างนี้บอกว่าเจ้าตัว night cream ตัวนี้เนี่ยมีการฟื้นฟูแล้วก็บำรุงเกี่ยวกับผิวของเรานะคะ ให้เซลล์ผิวที่มันเสื่อมสภาพไปแล้วนะคะ ออกไปนะคะ แล้วก็ช่วยกระตุ้นในการสร้างเซลล์ผิวใหม่ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เนี่ยจับตอนนี้นะคะ ด้านนี้เนี่ยจะมีความ ไม่เหนียวเหนอะเลย ด้านนี้จะมีความหนึบๆนิดนึงนะคะ เหมาะสำหรับกลางคืนนะคะ นี่ก็ทาให้ดูนะคะ แล้วก็ให้ดู texture เนื้อนะคะ ระหว่าง day cream แล้วก็ night cream ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไปดูนีน่าใช้เจ้าตัวนี้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นว่า ใช้ง่ายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือข้อดีที่นีน่าชอบตัวนี้มากๆเลย คือพกพาสะดวกแน่นอนนะคะ เวลาไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยที่เราต้องเดินทาง เราไม่จำเป็นจะต้องพก2สิ่ง คือ day กับ night เป็นแบบกระปุกกระปุกบางทีก็หกเลอะเทอะนะคะ พกเจ้าตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ทาได้ทั้งตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนเรียบร้อยจบนะคะในขวดเดียว แล้วก็เรื่องราคานะคะ หลายๆคนอาจจะคาดว่าราคาจะสูงนะ จะบอกว่าไม่เลยนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะอยู่ที่ 15 ml นะคะ ทั้งคู่ day 15 ml night 15 ml นะคะ ราคาขวดนี้อยู่ที่ 690 บาทนะคะ แล้วก็ตัวนีน่าเองนะคะ แอบไปส่องมานะคะ เวลามีโปรโมชั่นนะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีโปรโมชั่นอยู่เรื่อยๆนะคะ ราคาจะเหลือแค่ 585 บาทเท่านั้นนะคะ ไม่ถึง 600 บาทนะคะ ดังนั้นถ้าใครสนใจนะคะ สามารถไปดูได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่บูธวัตสันนะคะหรือซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะเทสโก้บิ๊กซีนะคะ หรือว่า Home Fresh Mart นะคะ เรียกได้ว่าหาซื้อได้ง่ายมากๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะนีน่าก็ต้องขอขอบคุณ RJK Thailand มากๆนะคะ ที่ส่งผลิตภัณฑ์ดีๆ อย่างนี้นะคะ มาให้นีน่าได้ลองใช้ แล้วก็ได้แชร์บอกต่อแฟนเพจนีน่าทุกคนนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้ต้องไปก่อนนะคะ ติดตามชมนีน่าได้ทางช่องทางอื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Fanpage นะคะ IG หรือว่า www.ninabeautyworld.com ค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ